เริ่มนะ
สวัสดีครับผม A Black Magic Thailand วันนี้จะพาท่านมาที่เมืองเสียมเรียบนะฮะพบกับอาจารย์ลืมนะครับอาจารย์ลืมเป็นอาจารย์สายเสน่ห์ที่เก่งมากนะฮะจากประสบการณ์ 60 ปีเนี่ย
จ้ะ
อาจารย์ก็จะเก่งมาก อาจารย์ก็ทำให้กับคนหลาย ๆ คนแล้วนะฮะ
จ้ะ
ที่มีปัญหาเรื่องครอบครัวเรื่องความรักนะฮะส่วนมากจะกี่วันฮะเร็วสุดอะของอาจารย์ลืม 3 วัน
3 วัน
อันนี้จริง ๆ นะฮะ
ค่ะ
ลองถามอาจารย์ที่ว่าเรื่องมนต์ดำเรื่องไสยศาสตร์มีจริงไหม
អ៊ំគេសួរថារឿងអារឿងស្នេហ៍រឿងនេះមានពិតអត់
ពេជ្រ
อันนี้มีจริงอันนี้ที่เขมรนะฮะ
ไม่จริง
อาจารย์เรียนมาจากไหนนะครับ ประวัติของอาจารย์นิดนึง
គេសួរមកឯងរៀនមកពីណា
រៀនមកដេកូនពេជ្រលេន ពីលោក
เขา เรียนมาจากพระ
อ๋อ เรียนมาจากพระนะฮะ แล้วก็อาจารย์ก็มีสายดำสายขาว
หลวงพ่อปิก
ชื่อหลวงพ่ออะไรนะฮะที่อาจารย์เรียน
หลวงพ่อปิก
หลวงพ่อปิกที่ไหนพนมกุเลนหรือว่าที่ไหน
เออ ភ្នំគូលែនភ្នំ
ในนะ
อ๋อ
គូលែន
ที่กุเลน
ที่พนมกุเลนนะฮะ อาจารย์เรียนมาตั้งแต่18 ปี แล้วก็อาจารย์ก็จะทำอยู่ที่หมู่บ้านเนี้ยที่เลยจากเสียมเรียบประมาณ 18 โลอะแล้วมีคนมาวันนี้วันพระนะฮะ เป็นวันที่แรงมาก ของเขมรนะถ้าทำกันจริงๆอะต้องทำวันพระจะแรงนะฮะ ถ้าเรื่องผัวเมียเนี่ยอาจารย์ก็จะทำ3 วัน 4 วัน จริง ๆ เรื่องเนี้ยมันขึ้นอยู่กับดวงคู่สมพงษ์ด้วยใช่ไหมฮะ เวลาทำสำเร็จหรือไม่สำเร็จ บางคนก็สำเร็จใช่ไหม
គេសួរម៉ែថាមនុស្សដែលធ្វើសិប្ដីពុនឆ្លោះគ្នាហើយអ្នកដែលគេមកធ្វើអញ្ចេះស៊ីសងពីដួងយើងឬមួយពី
បល័យទេ
มาจากคาถาไม่เกี่ยวกัน
อ๋อ มาจากคาถาที่อาจารย์ใส่ไป
ไม่เกี่ยวว่าคุณจะมาจากไหน
อ๋อ ไม่ว่าคุณจะมาจากไหน ถ้าคนเราที่แฟนอยู่ต่างประเทศแล้วตัวอยู่เขมรอย่างเงี้ย อย่างสมมติแฟนเป็นฝรั่งเนี่ยมันจะช้าป่ะ
គេសួរម៉ែថាដូចថាប្តីនៅអាមេរិកប្រពន្ធនៅប្រទេសខ្មែរសួរថាយូរអត់ដល់ពេល យើងធ្វើ
យកបាន យកបាន
យូរដែរពេលប្រើពេលវេលាយូរដែរ
អានោះប្រហែលជាមកជុំ2អាទិត្យ
เขาบอกว่าถ้าเหมือน เมียอยู่เนี่ย
นะฮะ
กัมพูชาแล้วก็มีแฟนฝรั่งอยู่ฝรั่ง2 อาทิตย์นานสุด 2อาทิตย์
ตัวอยู่ฝรั่ง อ๋อสอง ก็นานสุดถ้าอยู่ไกลกัน2 อาทิตย์นะฮะ อย่างคนที่อยู่คนละขั้วโลกหรือคนละทวีปอะอาจารย์ก็จะใช้วิธี ใช้เป็นพวกเขมเมาเนาะก็คือมนต์ดำหรือสายขาวสาย
ค่ะ
แต่ว่าอาจารย์จะเป็นสายดำใส่เข้าไปเลย มีการปั้นหุ่นมีการลงทองใส่สแกะตะกรุดคาถาใช่ไหมเมียนคาถา
ตะกรุด ค่ะ
ก็จะทำให้ความสำเร็จจงมีบังเกิดกับครอบครัวที่มีปัญหากันนะครับ
ค่ะ
วันนี้ A Black Magic Thailand ก็ยินดีมากเลยนะฮะสำหรับวันนี้ที่ประเทศกัมพูชาเราได้มาก็มาประมาณโอ้โหตอนนี้ 4-5 โมงเย็นแล้วล่ะก็มาพบอาจารย์วันนี้คนลูกค้าเยอะมากนะฮะยินดีมากเลยนะครับกับท่านผู้ชมท่านไหนที่มีความสนใจที่จะให้เรานำเสนออาจารย์ที่เก่งๆนะฮะของสายมนต์ดำหรือมนต์ขาวมนต์เทาที่ประเทศกัมพูชานะครับ เรายินดีนะครับ ท่านผู้ชม ยินดีครับขอบคุณเจริญเจริญครับอาจารย์ขอบคุณครับขอบคุณองค์กรเลไฮครับอาจารย์
អរគុណ អរគុណ ច្រើន ច្រើន តាម
ขยมโจเจตอาถรรพ์เมียนโลยเจริญนะเมียนสไลเจริญ
ស្នេហ៍ ច្រើន ស្នេហ៍ច្រើន
โอเค โอเค